รับเข้าสู่บ้านเหินฟ้าอินดี้จ้ะทุกคน วันนี้เหินฟ้าอินดี้จะพาทุกคนมาทำเมนูอาหารเช่นเคยค่ะนะคะ เมนูที่เหินฟ้าอินดี้จะทำนะคะ เป็นเมนูกะเพราตับจ้ะทุกคนนะคะ วัตถุดิบของเรานะคะ หลักๆก็มีตับจ้ะทุกคน เหินฟ้าอินดี้ได้ล้างทำความสะอาดพักไว้จ้ะนะจ๊ะ แล้วก็มีพริกขี้หนูสวนจ้ะนะคะ แล้วก็มีกระเทียมนะคะ แล้วก็มีไข่หนึ่งฟองเอาไว้ดาวราดกับ กะเพราตับค่ะนะคะ ส่วนอันนี้เป็นใบกระเพราจ้ะทุกคนนะคะค่ะนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะประมาณนี้จ้ะนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ก็จะมาโขลกกระเทียมกับพริกขี้หนูสวนก่อนจ้ะนะคะ แล้วก็จะมาหั่นตับของเรานะคะ
อื่นนะคะ
เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ก็จะหั่นตับก่อนจ้ะทุกคนนะคะ หั่นตับเลยจ้า หั่นตับก็ประมาณนี้จ้ะทุกคนนะคะ ไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากประมาณนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ก็จะหั่นให้หมดเลยตับหมูของเรานะคะ
ค่ะ
เหินฟ้าอินดี้ก็ได้หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ มาทำการล้างอีกทีหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะล้างอีกรอบหนึ่งจ้ะทุกคนนะคะ ส้มสายชูนะคะ สัก3-4น้ำค่ะนะคะ หลังจากที่เราเอาตับไปล้างกับน้ำเปล่าแล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ สะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปเทียมลงไปโขลกจ้ะ
พริกกับกระเทียมลงพริก
เทียมอีกหน่อยนะคะ เพื่อความหอมอร่อยจัดจ้านลงไปเลยค่ะ
ใส่ค่ะ
โขลกพริกกับกระเทียมรวมกันค่ะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ ทุกคนนะคะ บุหยาบๆอะค่ะนะคะ
โขลกพริกค่ะ
กับกระเทียมของเรานะคะพริกขี้หนูสวนแล้วก็กระเทียมประมาณนี้ก็พอจ้ะทุกคนนะคะ เนี่ยค่ะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเตรียมผัดไว้นี่ปลูกไว้หลังบ้านนี่เองจ้ะทุกคนนะคะเนี่ยค่ะเด็ดใบกะเพรานะคะ
ที่เหินเลยค่ะ
เดี๋ยวจะเหินฟ้าจะเด็ดให้หมดเลยค่ะนะคะจะได้ดาวไข่นะคะ
เดี๋ยวจะหอมๆอร่อย
ไปกินกับกะเพราตับจ้ะทุกคนนะคะเอาฟองเดียวก็พอค่ะ ค่ะนะคะ ก่อนอื่นเอาพริกกับกระเทียมที่เราโขลกไว้ลงไปเลยค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะ ทุกคนเอาตับที่เราล้างไว้ลงไปเลยจ้า ผัดจนตับของเรานะคะ เกือบสุกนะคะ ประมาณ 80-90% แล้วค่อยปรุงลงไปค่ะ ทุกคนนะคะเราค่อยใส่เครื่องปรุงลงนะคะ ใส่น้ำมันหอยลงไปจ้ะทุกคน ตามด้วยนะคะผงปรุงรส น้ำปลานิดหน่อยจ้า น้ำตาลทรายขาวจ้าซอสฝาเขียวลงไปนิดหน่อยจ้านะคะ หลังจากที่เราปรุงเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ ก็คนส่วนผสมนะคะต่างๆนะคะ ให้มันเข้ากัน เติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะจ๊ะทุกคนนะคะ จะได้ฉ่ำๆหน่อย ค่ะนะคะ จากนั้นนะคะ ใส่ใบกะเพราลงไปค่ะ ใส่หมดเลยค่ะ ค่ะนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวตักเสิร์ฟนะคะ ราดใส่ข้าวสวยร้อนๆนะคะ กินพร้อมกับไข่ดาวนะคะ อร่อยอร่อย ตักเสิร์ฟจ้า อร่อยอร่อยจ้า เรียบร้อยจ้าทุกคนนะคะกะเพราตับนะคะ กินคู่กับไข่ดาวนะคะกะเพราตับร้อนๆนะคะ รับประทานมากๆเลยจ้าทุกคนนะคะ นี่ไข่ดาวของเรานะคะ มาจ้านะจ้ามาทานกับเหินฟ้าอินดี้จ้าทุกคนนะคะ ค่ะนะคะ วันนี้เหินฟ้าอินดี้ก็ได้พาทุกคนมาทำกะเพราตับนะคะ กินอร่อยๆคู่กับไข่ดาวของเรานะคะ ถาดใหญ่ ๆ เลยค่ะนะคะ วันนี้นะคะ เหินฟ้าอินดี้ก็คงต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนค่ะนะคะ ก่อนจะจากกันก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับเหินฟ้าอินดี้ด้วยนะคะ ทุกคนขอบพระคุณทุก love ทุกไลค์ที่เข้ามารับชมค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ
Yeah.